ชีวิตของผมนั้นแสนจะเรียบง่าย แต่มันช่างเต็มไปด้วยความสุข สวัสดีผมชื่อภาคภูมิ อาศัยอยู่กับลุงในบ้านแถวชนบท ครอบครัวของเรามีฐานะปานกลาง แต่ว่าลุงของผมมักจะสอนให้ผมรู้จักความสุขจากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อยู่รอบตัวเสมอ ทุกๆวันหยุดผมมักจะชอบออกไปหาปลาหาปูในบึงต่างๆ แล้วนำกลับมาทำอาหารกับลุงที่บ้าน และผมยังชอบกินต้มปลาสูตรฝีมือลุงที่สุดในโลกเลย
เฮ้อ อยากกลับกรุงเทพจังเลย เมื่อไหร่พ่อกับแม่จะมารับซักที ที่นอนก็ไม่สบาย เพื่อนก็ไม่มี อาหารก็ไม่เหมือนกับที่บ้านเลยซักนิด
เฮ้ยพี่นั่นใครวะ
ไม่รู้อ่ะ ใครวะ
เฮ้ยไหนอะ
นั่นน่ะดูดิ
เออว่ะใครวะ อยากรู้จักว่ะ ไอ้ภูมิไปดิ
สวัสดีนาย นายชื่ออะไรอ่ะ เราชื่อภูมินะ
เราชื่อโต้นะ เราชื่อพิงนะ เราชื่อเนยนะ หนูชื่อจูนนะพี่
แล้วนายมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
อ๋อ พ่อกับแม่เราอะดิ ส่งเรามาหาหลวงตาในช่วงปิดเทอม
อ๋อ ก็ดีเหมือนกันนะ ไปเที่ยวบ้านเราเปล่า ลุงเราทำกับข้าวอร่อยอย่างนี้เลย
จริง เฮ้ย งั้นเราไปด้วยดิ
ไปดิไป ลุงผมกลับมาแล้ว นี่เพื่อนผมชื่อโต้
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีทุกคน พอดีเลยลุงทำกับข้าวไว้แล้ว มากินกันทุกคน
ครับ
มาทุกคนกินข้าวกัน ลองต้มปลาฝีมือลุงโต้ลองชิมดู ทุกคนลองชิม
อืม อร่อยมากเลยครับ
ไหมล่ะเราบอกแล้วว่าฝีมือลุงเราอ่ะอร่อยอย่างนี้เลย
มาทุกคนกินกัน อร่อยไหมคุณนะ
ลองชิมเลย เป็นไงบ้างอร่อยไหม อร่อยว่ะ แน่นอนอยู่แล้วแหละ เฮ้ยโต้อย่าเพิ่งไปโต้โต้อย่าเพิ่งไปโต้เฮ้ยโต้
เฮ้ยภูมิ
นี่เรารู้ว่าไทยจะกลับเราเลยทำต้มปลาสูตรของเรามาให้เลยนะ
เฮ้ยจริงเหรองั้นเราจะกินให้หมดเลยนะ ภูมิขอบใจนายมากเลยนะที่สอนเราอะไรหลายๆอย่าง
ไม่เป็นไรหรอกงั้นปิดเทอมหน้าเรามาเจอกันใหม่นะ
โอเค
บ๊ายบายนะโต้
โอเค
มันคือถุงอะไรเหรอลูก แม่เห็นหนูถือไว้ตั้งนานแล้วนะ ไม่ยอมวางเลย
เพราะมันคือ ต้มปลาที่อร่อยที่สุดในโลกเลยครับแม่ ถ้ากลับไปถึงกรุงเทพเมื่อไหร่ ผมจะลองทำต้มปลา ฝีมือของผมที่ภาคภูมิสอนมาให้พ่อกับแม่ได้ทานเลยนะครับ
จริงเหรอลูก ไว้แม่กับพ่อจะรอชิมฝีมือลูกนะครับ
จริงครับแม่ อาหารที่เริ่มต้นจากความเรียบง่ายของเพื่อนผมคนหนึ่ง ซึ่งไม่ได้เป็นแค่อาหารเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะ แต่ต้มปลานี้สะท้อนให้เห็นถึงมิตรภาพและความสุขจากการทำสิ่งเล็กๆ ที่สามารถทำให้ชีวิตของผมเต็มไปด้วยความสุขและความตื่นเต้นได้